เรามาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่พูดถึงในเรื่องของห้างหุ้นส่วนกิจการเจ้าของคนเดียวบริษัทมาถึง ตัวล่าสุด ที่สไลด์คือ กิจการร่วมค้านะครับคือการร่วมลงทุนระหว่างบริษัทกับบริษัทนะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้เกิดเป็นแพ็กเกจใหม่แคมเปญใหม่ หรือแม้กระทั่งสิ่งต่างๆขึ้นมาใหม่ นะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติครูเป็นเกษตรกร นะครับที่มีฟาร์มไร่นู่นนี่นั่น รวยและมีชื่อเสียงกับการตัวนักศึกษาเองเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าณวันนั้นคือวันที่เป็นเทศกาลพืชสวนโลกแน่นอนการจะทำกิจการร่วมค้าคือระหว่างบริษัทกับหน่วยงานหรือบริษัท นักศึกษาที่เป็นเจ้าของเซ็นทรัลหรือห้างสรรพสินค้า มาติดต่อไล่ครูเพื่อเอาไปจัด display ก็ดีหรือเอาไปจัด ในเรื่องของรูปแบบตกแต่ง เพื่อให้สอดคล้องกับเทศกาล นี่คือการร่วมค้าร่วมค้ายังไงผลประโยชน์ทั้งคู่ 1. ห้างสรรพสินค้าของนักศึกษา ทันยุคทันสมัยและ เป็นที่ จับตามองณ เทศกาลนั้นส่วนครูได้โชว์ product คือ พืช ของตกแต่ง นี่คือกิจการร่วมค้า นะครับ ต่อไปพูดถึงธุรกิจแฟรนไชส์ซึ่งแฟรนไชส์เนี่ยเป็นธุรกิจที่ทุกคนน่าจะ พอรู้มามั่งนะครับถ้าเป็นเด็กตลาดก็น่าจะเรียนกันนะไม่ว่าจะเป็นว่า SME ก็ดีการดำเนินธุรกิจขนาดย่อมก็ดีนะครูจะอธิบายแบบสั้นๆธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยเป็นธุรกิจเกี่ยวกับที่บุคคล2ฝ่าย นะครับมีทั้งผู้ซื้อสิทธิ์และผู้ขายสิทธิ์ นะครับ ซึ่งผู้ขายสิทธิ์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ประกอบการที่เขาประสบความสำเร็จในแบรนด์นั้น และเขาต้องการที่จะขาย กรรมสิทธิ์ให้กับผู้ที่จะมาซื้อนะครับโดยทั้งฝ่ายทั้งสองคนต้องตกลงกันโดยซึ่งลักษณะปกติของแฟรนไชส์เมื่อผู้ซื้อสิทธิ์ไปจะได้อะไร 1. ได้ในเรื่องของ กรรมสิทธิ์ในการซื้อขายโดยใช้แบรนด์เขา 2. ป้ายสัญลักษณ์ทางการค้า 3. วัตถุดิบ Inventory ต่างๆจะเป็นของ บริษัท แม่เอาง่ายๆจะเป็นของบริษัทแม่ที่เขา จะบริการให้เพียงแค่เรามีเงินไปซื้อแฟรนไชส์เขานั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอันดับ 1 2 3 4 5 ดูเซเว่นทุกคนน่าจะเคยเข้าไม่มีใครไม่เคยเข้า นะครับค่าแฟรนไชส์เซเว่นเนี่ยดูจากราคาจากสไลด์สูงนะ แต่ถามว่าสูงทำไมถึงมีเยอะเดี๋ยวครูจะอธิบายต่อไปในเรื่องของดูอันดับ3เฟสมาร์ททีนี้เนี่ยมันไล่อันดับแต่มันไม่ได้ไล่มูลค่าเงินนะครับ เฟสมาร์ท ทำไม ในเมื่อเป็น ซูเปอร์มาร์เก็ต เหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นแต่ทำไม range ราคามันถึงแตกต่างกันเกือบเท่าตัวนะครับอ่ะ ส่วนอันดับ 2 4 กับ 5 นี่ก็จะเป็น แฟรนไชส์ที่เล็กลงมาหน่อยอ่ะเรามาดู 7-Eleven เนี่ย กับ Freshmart สิ่งที่แตกต่างกันเลยคือ value ซึ่ง value คืออะไร value คือ ในเรื่องของเกี่ยวกับขอบข่าย นะครับ ที่ลูกค้าต้องการเข้า เพราะฉะนั้น 7-Eleven เนี่ยจะมีอิทธิพลเหนือมากกว่า Freshmart ด้วยสิ่งต่างๆ นานาที่มาล่อใจลูกค้าก็ดี เลยมีค่าแฟรนไชส์ที่สูงกว่าใครเพื่อนเลย ถือว่าเป็นระดับหนึ่งเลยนะครับที่เป็น แฟรนไชส์ที่สูงณตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณกล้าลงทุน แนะนำเลยลงทุน จากแฟรนไชส์ยอดฮิตที่ครูบอกมาเนี่ย5อันดับเนี่ยตามที่เราสมควรหรืออยากจะทำแต่ทีนี้เนี่ยเราจะทำอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องมีคุณสมบัติของผู้ประกอบการ ทั้งนี้ทั้งนั้นที่พูดมาเนี่ยอยากจะบอกว่านักศึกษาการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเรา ไม่จำเป็นต้องเก่งอย่างเดียว เพราะฉะนั้นพรสวรรค์มันไม่ได้ช่วยอย่างเดียว มันต้องดูจากพรแสวง และ กว่าจะเป็นพรแสวงเราต้องรู้จัก องค์ประกอบที่ดีก่อนนะครับ เรามาดูองค์ประกอบแรก ผู้ประกอบการที่ดีต้องกระหายสู่ความสำเร็จนะครับ เมื่อแทนตัวนักศึกษายกตัวอย่างเช่น ตัวเองมาลง ทะเบียนภาคฤดูร้อนออนไลน์ครั้งแรก แน่นอนนี่คือความกระหายในเรื่องของการที่อยากจะจบ การอยากจะผ่านในวิชาที่ตัวเองลง กระหายแล้วต้องปฏิบัติด้วย เช่น อย่างที่ครูบอกการที่ครูมา online class อย่างนี้ คุณดูหรือเปล่า คุณดูแล้วคุณทำงานให้ครูได้หรือเปล่า ทำได้คุณ success นะครับ ต่อไปในเรื่องของลักษณะชอบเสี่ยงหรือ risk ชอบเสี่ยงในที่นี้ครูพูดถึงเกี่ยวกับความกล้าที่จะได้ อยากจะทำ นะครับ กล้าที่จะเสี่ยง แต่กล้าอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยเพื่อเอามาปรับเปลี่ยน ในเรื่องของตัวสินค้าเราก็ดี รูปลักษณ์องค์กรเราก็ดี หรือแม้กระทั่งในเรื่องของเอามาปรับเปลี่ยนให้เข้ากับผู้บริโภคก็ดี นี่คือความคิดสร้างสรรค์เราต้องมีหัวอาร์ตนิดนึงนะครับ ถึงไม่มีเราต้องรู้จักไม่ย่อท้อที่จะศึกษา การทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราย่อท้อ มันจะไม่เกิดขึ้นเลยแม้แต่อย่างเดียว แต่ถ้าสมมติ เราไม่ย่อท้อและเกิดความเชื่อมั่น แน่นอนมัน success ทุกอย่าง ถามว่า success มาก success น้อย มันก็เป็นคำว่า success หรือประสบความสำเร็จแล้ว ต่อไปนะครับ ในเรื่องของความ อยากจะตัดสินใจที่เด็ดขาด อยากจะตัดสินใจทำไมถึงใช้คำนี้ เพราะองค์ประกอบหลักของผู้ประกอบการที่ดีทุกคนมีความตัดสินใจหมด แต่ความตัดสินใจเด็ดขาดเนี่ย เราต้องเป็นตัวกำหนดตัวเราเองว่า เราทำแล้วเราตัดสินใจไปนี่คือการกำหนดทิศทางของกิจการเรา นะครับ กล้าเปลี่ยน ถือเป็นโอกาสอ่ะข้อนี้ครูอยากจะเน้น เพราะว่าอะไร เพราะว่ากล้าเปลี่ยนแปลงด้วยเวลาด้วยสถานการณ์ ด้วยเศรษฐกิจด้วยกฎหมายนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ opportunity ก็ดีหรือโอกาสหรือ threat ที่แปลว่าอุปสรรคเนี่ย มันเกิดจากสภาพแวดล้อมภายนอกที่มากระทบกับตัวเรา เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงเราต้องเปลี่ยนแปลงตามสภาพแวดล้อมภายนอก ยกตัวอย่างเช่นณตอนนี้มีโควิดอยู่ เพราะฉะนั้นโควิด -19 นะครับ อันนี้ที่ครูไม่ใส่ผ้าปิดปากเพราะครูพูดอยู่ในห้องนะเดี๋ยวจะมาท้วงติงว่าเอ้ยอาจารย์ทำไมไม่ใส่ผ้าปิดปากไม่เอา นะครูไปข้างนอกครูก็ใส่นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เศรษฐกิจกำลังตกต่ำมากนะครับ เพราะฉะนั้น อะไรล่ะที่เป็นตัวกล้าเปลี่ยนแปลง เช่นอาจจะหันมาลุกในเรื่องของ อุปกรณ์ วัสดุ ในการป้องกันโรคโควิดโดยเราใช้ความคิดเราจากความคิดสร้างสรรค์นะครับ นี่คือการกล้าเปลี่ยน อดทนแน่นอนพูดตลอดว่าความอดทนเป็นประตูสู่ความสำเร็จนะครับ มีความมุ่งมั่นและคุณค่าของเวลานะทำไม เพราะเนื่องจากนักศึกษา 24 ชั่วโมงคนเราไม่เท่ากัน ยกตัวอย่างเช่น 10 ชั่วโมงของแต่ละคน นาย A เอาไปเล่นเกม 10 ชั่วโมง นาย B เอาไปทำงานเสริม แน่นอนนาย A ได้ความสนุกแต่ไม่ได้เงิน นาย B เหนื่อยหน่อยแต่ได้เงิน สามารถเอาไปต่อยอดได้ เพราะฉะนั้นเวลาเรามันไม่เท่ากันนะครับ อ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นสรุป เพราะฉะนั้นในเรื่องของออนไลน์คลาสแรกเนี่ยเราพูดถึงที่มา ของธุรกิจ ความหมาย นะครับ กลุ่มอิทธิพล ก็คือพวกลูกค้าและกฎหมาย กฎหมายนำไปสู่ความสำเร็จโดย ยกตัวอย่างมาหนึ่งกฎหมายคือกฎหมายพาณิชย์ ในเรื่องของการจดทะเบียนการค้า ต่อไปในเรื่องของรูปแบบธุรกิจเจ้าของคนเดียวห้างหุ้นส่วนสามัญต่างๆนานาจนมาถึง 10 องค์ประกอบผู้ประกอบการหรือนักธุรกิจที่ควรมี นะครับ นี่คือสิ่งที่จะได้ในคลาสเรียนนี้ งาน นะครับ งานมีกำหนดเวลาส่งนะ ให้นักศึกษาเนี่ยสรุปใจความสำคัญให้ครูหน่อยที่ตัวเองได้ดูคลิปนี้ไป คือได้เรียนนั่นไปได้เรียนไปนั่นเอง โดยเขียนลงใส่กระดาษรายงานอย่างน้อย 5 บรรทัด นะครับ ให้สวยงามอ่านออกนะ เขียนให้ครูอ่านออกนิดนึงนะ เขียนเสร็จถ่ายรูปชัดเจนพร้อมแนบส่ง เดี๋ยวจะมีไฟล์ เดี๋ยวจะมีให้แนบส่ง ใครไม่เข้าใจให้ดูวิธีส่งงานนะครับ จากดู ลิงก์ YouTube ที่ครูแนะนำไปนะครับ ก็หวังว่านักศึกษาทุกคนนะครับที่ดูออนไลน์คลาสแรกของครู จะมีประโยชน์นำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตตัวเองได้ในเรื่องของการประพฤติตนเพื่อให้เป็นคนที่ดีขึ้นนะครับ ก็สำหรับคลาสเรียนแรกครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ